Welcome back to my channel BIKERINSPIRE วันนี้เราจะมาพูดถึงปืนลมสุดคลาสสิกที่หลายคนถามหา นั่นก็คือ Strela Air Rifle ปืนลมรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่ชอบยิงเป้าและสะสมปืนลม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย ตัวปืน Strela มีดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่แข็งแรงตัวบอดี้ทำจากไม้คุณภาพสูงผสมกับโลหะที่ทนทานน้ำหนักพอดีมือทำให้การถือและเล็งเป้านิ่งมาก ด้านหน้ามีลำกล้องยาวที่ช่วยให้ยิงแม่นขึ้น และสไตล์โดยรวมให้ความรู้สึกคลาสสิกแบบรัสเซียแท้ๆ ปุ่มสับและไกปืนทำจากโลหะคุณภาพดี สัมผัสแน่นหนาปลอดภัยต่อการใช้งาน เมื่อเปิดดูภายในปืน Strela ใช้ระบบสปริงแรงดันสูงแบบ break barrel ที่ช่วยให้ยิงแรงและคงที่ภายในลำกล้องมีการเคลือบเพื่อเพิ่มความแม่นยำ และลดการสึกหรอของลูกกระสุนระบบกลไกภายในง่ายต่อการบำรุงรักษาและทำความสะอาดทำให้เหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้ที่ชำนาญแล้ว มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Strela Air Rifle ยิงได้แรงพอสมควรเหมาะกับการยิงระยะกลางถึงไกลแม่นยำดีมากสำหรับการฝึกยิงเป้าและล่าสัตว์ขนาดเล็ก ความแรงและความแม่นยำค่อนข้างสม่ำเสมอต่อรอบการยิง ระบบสปริงให้ความรู้สึกแน่นและตอบสนองเร็ว ทำให้การยิงต่อเนื่องไม่สะดุดนอกจากนี้เสียงยิงยังไม่ดังเกินไป จึงเหมาะกับการใช้งานในบ้านหรือสนามยิง สรุปแล้ว Strela Air Rifle เป็นปืนลมที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ ความทนทานและสมรรถนะเหมาะสำหรับนักสะสมและคนที่ชอบยิงเป้า แม้จะมีน้ำหนักพอสมควรแต่การควบคุมและความแม่นยำถือว่าคุ้มค่า การดูแลรักษาง่ายทำให้ใช้งานได้ยาวนาน ถ้าคุณกำลังมองหาปืนลมที่มีความคลาสสิกและคุณภาพดี Strela ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก วันนี้ก็จบการรีวิว Strela Air Rifle ไว้เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKERINSPIRE เพื่อไม่พลาดรีวิวปืนลมรุ่นเด็ดๆในครั้งต่อไปครับ